เรื่องราวของนางสนมที่ขอหย่ากับฮ่องเต้นั้นเป็นยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมชินนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชิน วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนางสนมเหวินเซี่ยวที่เป็นนางสนมคนแรกที่ขอหย่ากับฮ่องเต้นะครับ ในสมัยปลายราชวงศ์ชิงนะครับ โดยเหวินเซี่ยวเนี่ยถ้าบอกชื่อภาษาจีนเต็มๆของเขาชื่อ เอ๋อ尔德特เหวินเซี่ยวโดยเอ๋อ尔德特เหวินเซี่ยวเนี่ยเป็นคนเผ่า มองโกนะครับ มาจากกองธงวนนะครับ กองธงเหลืองขอบแดงนั่นเองนะครับผม โดยเหวินเซี่ยวเนี่ยเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า วันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมนะครับ ที่บ้านเขาเนี่ยก็ค่อนข้างมีระดับแต่ว่าจริงๆ เนื่องจากว่ามันอยู่ปลายราชวงศ์ชิงแล้วเนาะทำให้ครอบครัวเขาถึงจะอยู่ในตำแหน่ง เหมือนกับว่าฐานะที่สูงส่งก็เถอะแต่ว่าก็ไม่ได้รุ่งเรืองขนาดเท่าช่วงแรกๆนะครับ โดยในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เดือนกันยายน ผู้เป็นแม่เนี่ยแซ่เจียงก็ได้ส่งเหวินเซี่ยวที่อายุ แปด ขวบนั้น เข้าไปเรียนหนังสือในชั้นประถมนะครับ โดยหลังจากที่เรียนหนังสือเนี่ยเหวินเซี่ยวได้เปลี่ยนชื่อเป็นฟู่ยู่ฟางนะครับ โดยฟู่ยู่ฟางเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะครับ เก่งรอบด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิชาวาดรูปดนตรีหรือสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่างก็ได้เรียนรู้ได้อย่างว่องไวนะครับทำให้ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเนี่ยต่างก็โปรดปรานเหวินเซี่ยวครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับผู้เป็นฮ่องเต้ในสมัยนั้นก็คือฮ่องเต้เฉียนถงหรือผู่หยีนั้นก็อายุ สิบหก แล้ว ทางคุณพ่อของผู่หยีจ่ายฟงเนี่ย ตั้งใจว่าจะเลือกนางสนมกับฮวางเฮาให้กับผู่หยี ทีนี้ คนอาของเหวินเซี่ยวเนี่ยก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้นี่แหละฟื้นฟูความรุ่งเรืองของ ตระกูลตัวเองนะครับ เลยเอารูปภาพของเหวินเซี่ยวเนี่ยส่งเข้าไปประกวดนะครับ ก็คืออารมณ์แบบชิงประกวดว่าจะเป็นนางสนมหรือเปล่า และท้ายที่สุดนะครับไม่นึกไม่คิดเลยนะครับว่า คนที่เป็นฮองเฮานั้นเป็นหวันหยงนะครับกัวปู้หลัวหวันหยงที่เป็นฮองเฮาองค์สุดท้ายเนาะส่วนเหวินเซี่ยวนั้นก็ได้ถูกเลือกเป็นนางสนมนะครับ หลังจากที่เหวินเซี่ยวนั้นถูกเลือกนั้นเหวินเซี่ยวก็ไม่สามารถเรียนหนังสือต่อได้นะครับ ก็ต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็มาเรียนรู้ เกี่ยวกับพิธีการต่างๆ มารยาทต่างๆในวังนะครับผมแล้วก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้หญิงที่ดีด้วยนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสองสอง วันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนนะครับเหวินเซี่ยวนั้นก็ได้เข้าวังนะครับ โดยเหวินเซี่ยวนั้นเข้าก่อน หวันหยงผู้เป็นฮองเฮาหนึ่งวันนะครับ หลังจากพิธีแต่งงานแล้วเนี่ยผู่หยีนั้นก็ไม่ได้พักกับเหวินเซี่ยวนะครับ ก็คือหลังจากพิธีเสร็จผู่หยีก็นอนเลยไม่ได้ นอนหลับกับเหวินเซี่ยวซึ่งก็ไม่ใช่กับเหวินเซี่ยวคนเดียวเพราะว่ากับหวันหยงผู้เป็นของเขาก็ไม่ได้นอนด้วยกันคืนแรกนะครับ และเหวินเซี่ยวนั้นก็ได้ตำแหน่งชื่อชื่อว่าชูเฟยในวังนั่นเอง หลังจากที่เหวินเซี่ยวเข้าวังเป็นนางสนมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รับความโปรดปรานจากผุยนะครับทุกเช้าเขาก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เข้าไปทำความเคารพ ผุยหลังจากนั้นก็ไปทำความเคารพหวันหลงกับไทเฟยสี่องค์ที่ยังอยู่ในตอนนั้นตามลำดับหลังจากนั้นเขาก็กลับตำหนักฉางชนของตัวเองแล้วก็ก็สอนหนังสือนางในบ้างหรือว่าการเย็บปักถักรอยต่างๆนานากิจกรรมของผู้หญิงไปนะครับ โดยคนในวังต่างก็ชื่นชมเขานะครับว่าเป็นคนที่ มีมารยาทนะครับแล้วก็ ค่อนข้างเงียบสงบนะครับผมก็ได้รับความโปรดปรานจากผู้ใหญ่แต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผู้หญิงก็ได้เชิญอาจารย์คนหนึ่งนะครับมาสอนเหวินเซียวในด้านภาษาอังกฤษเหวินเซียวก็ตั้งใจเรียนอย่างมากนะครับผมแล้วก็การก้าวหน้าของเขาก็อย่างรวดเร็วนะครับและเขาก็ได้เปิดมุมมองเปิดความคิดแล้วก็เป็นคนที่เริ่มชอบภาษาอังกฤษ และชอบอ่านหนังสือถือว่าการอ่านหนังสือนั้นก็เป็นงานอดิเรกของตัวเองต่อมาในปีหนึ่งเก้าสองสี่นะครับเหวินเซียวผู้เข้าวังได้ไม่ถึงสองปีเนี่ยก็ถูกไล่ออกจากวังพร้อมกับฮ่องเต้และไท่เฟยองค์อื่นๆไปอยู่ในตำหนักฉุนหวังฝู หลังจากทุกคนถูกไล่ออกจากวังนะครับก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งที่เป็นฮ่องเต้ฮองเฮาหรือนางสนมทุกอย่างก็ถูกปลดนะครับเขาก็เหมือนกับเป็นประชากรทั่วไปนะครับ ส่วนเหวินเซียวนั้นก็อยากจะใช้ฐานะที่เท่าเทียมของตัวเองเหมือนกับว่าเขาอยากให้ตัวเองเนี่ยเท่าเทียมมากขึ้นนะครับกับผู้ชายแล้วก็ใช้ความรู้ตัวเองในการ support สามีตัวเองผู้เป็นผู้หญิงเพื่อปรับเปลี่ยนสถานการณ์ที่เขาต้องไปอาศัยอยู่กับคนอื่น แต่หลังจากนั้นยี่สิบกว่าวันนะครับเขาก็ไปเจออีกเหตุการณ์หนึ่งที่ฟงยู่เฉียงคนที่ไล่เขาออกจากวังนั้นได้ถูกขับไล่อีกนะครับทำให้ผู้หญิงเนี่ยก็รู้สึกได้รับการแก้แค้นแล้วก็สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาได้รับอิสระแล้วเนี่ยก็มี อดีตคนนางคนหนึ่งก็ได้บอกกับผู้หญิงว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ราชวงศ์ชิงกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ควรจะไปขอความช่วยเหลือจากญี่ปุ่น แต่เหวินเซียวรู้แล้วเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยอย่าไปอยู่กับญี่ปุ่นเลยเพราะคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมนะครับตอนที่ทำสงครามก็ได้ฆ่าคนจีนตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ควรไปฟังคำพูดของคนนั้นนะครับ แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้รับฟังคำพูดคำเตือนของเหวินเซียวก็ได้แอบไปอยู่ในสถานทูตญี่ปุ่น จนที่บ้านคิดว่าผู้หญิงหายตัวไปนะครับ และไม่กี่วันต่อมาผู้หญิงก็ได้เขียนจดหมายมาให้หวันหลงผู้เป็นฮองเฮากับเหวินเซียวเนี่ยไปหาเขาที่ สถานทูตญี่ปุ่น ด้วยความเป็นห่วงนะครับเหวินเซียวก็ได้ไปสถานทูตญี่ปุ่นเพื่อไปเจอกับผู้หญิง โดยทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะปกป้องดูแลผู้หญิงทุกอย่างนะครับ และในสถานทูตญี่ปุ่นก็ได้มี กลุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็คือทำงานภายใต้การ support ของญี่ปุ่น เพื่อที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยขึ้นครองบัลลังก์อีกรอบหนึ่ง โดยหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสองห้า ครอบครัวผู้หญิงเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่เมืองเทียนจิน แล้วก็ไปอยู่ในบ้านเดี่ยวสามชั้น โดยผู้หญิงกับหวันหลงอยู่ชั้นสอง ส่วนทิ้งเหวินเซียวอยู่ชั้นล่างคนเดียว ในช่วงนั้นนะครับเหวินเซียวเขาก็คอยเตือนผู้หญิงนะครับว่าคนญี่ปุ่นเขาเชื่อไม่ได้เขาหลอกใช้เราแต่ว่าผู้หญิงกลับไม่ฟังนะครับ แล้วก็ก็คือ ยิ่งเมินเหวินเซียวใหญ่ไปไหนมาไหนก็ไม่พาเหวินเซียวไปนะครับ แล้วก็ไม่กินข้าวกับเหวินเซียว มีคนมาหาก็ไม่พาเหวินเซียวไปหานะครับผม นอกจากนั้นยังถูกหาเรื่องโดยหวันหลงด้วยนะครับทำให้คนที่อยู่ใน ตึกตึกนั้นเนี่ยเวลาเห็นเหวินเซียวก็รู้สึกว่าเออไม่ได้รับความโปรดปรานจากเจ้าของก็แกล้งนะครับดินทาแล้วก็บูลลี่เขานะครับทำให้เหวินเซียวเนี่ยต้องร้องไห้ตลอดเวลา และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหวินเซียวในการที่จะต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง เพื่ออิสระของตัวเอง และแล้วก็มาถึงคืนวันหนึ่งก่อน ตรุษจีนนะครับ ในขณะที่หวันหลงกับผู้หญิงนั้นกำลัง พูดคุยเล่นอยู่นะครับ ก็มีคนบอกว่าเหวินเซียวเนี่ยได้ใช้มีดแทงตัวเอง ผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยเขาเรียกร้องความสนใจไม่ต้องไปสนใจหรอก มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การปฏิวัติ เตาเฟยนะครับ ซึ่งเตาเนี่ยก็คือมีดเฟยก็คือนางสนม ปฏิวัติ นางสนมมีดในภายหลังนั่นเอง ซึ่งเตาเฟยเก๋อมิ่งหรือว่าปฏิวัตินางสนมมีดเนี่ยก็จะเป็นการปฏิวัติที่นางสนมนั้นได้ขอหย่ากับฮ่องเต้นั่นเอง และแล้วทุกอย่างก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ เมื่อยี่เฟินผู้เป็นญาติของเหวินเซียวมาหาเหวินเซียวแล้วก็ได้รับรู้ถึงว่าเหวินเซียวนั้นไม่ happy เลย ชีวิตหลังแต่งงานไม่โอเคเลย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้เป็นสมัยราชวงศ์ชิงแล้วนะ มันเป็นยุคใหม่แล้ว ในกฎหมายก็เขียนว่าผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกัน และผู้หญิงก็ได้ถูกไล่ออกจากวังเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่ฮ่องเต้อีกต่อไปแล้ว เขาก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ คุณสามารถไปจ้าง คล้ายๆกับทนายความให้ได้นะ แล้วก็มา ยื่นศาลนะครับเพื่อฟ้องหย่าฟ้องว่าเขาอ่ะ ทรมานภรรยานอกจากนั้นยังสามารถขอเงินเลี้ยงดูจากเขาได้ด้วยซึ่งการทำอย่างนี้นี่แหละคำพูดของยู่เฟินนี่แหละทำให้เหวินเซียวเนี่ยตัดสินใจที่จะหย่ากับผู่หยี ต่อมาในปีหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับเหวินซันนะครับก็ได้มาเยี่ยมเขาที่ ที่ที่เขาอยู่นะครับแล้วก็ก็ได้บอกกับผู่หยีนะครับว่า ช่วงนี้เนี่ยพี่สาวเขารู้สึกเซ็งๆอยากจะพาพี่สาวเขาออกไปเดินเล่นหน่อย ผู่หยีก็เลยโอเค ไปก็ได้แต่ว่าให้ขันทีคนหนึ่งตามเขาไป พอทั้งคู่ขึ้นรถออกจากบ้านที่เขาอยู่นะครับทางเหวินเซียวเนี่ยก็ได้ให้เขาไปอยู่ อีกที่หนึ่งก็คือโรงแรมเทียนจินหมิงกัว ซึ่งจะเข้าพักในห้องพักหมายเลขสามสิบเจ็ดหลังจากนั้นก็ได้บอกกับคนที่เป็นขันทีที่ตามเขามาว่าคุณกลับไปเองเถอะแล้วก็ได้เอาจดหมายให้เขาบอกว่า เขาอ่ะจะฟ้องหย่าฮ่องเต้ หลังจากที่ขันทีกลับไปทูลต่อผู่หยีแล้วเนี่ยผู่หยีก็เริ่มแบบว่าตื่นตระหนกละแล้วก็รีบส่งคนไปหาเขาที่โรงแรมเพื่อที่จะให้เหวินเซียวเนี่ยกลับมาแต่ว่าเหวินเซียวกับเหวินซานเนี่ยก็ได้รู้อยู่แล้วเหมือนกับว่ารู้ว่าเขาจะต้องส่งคนมาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งที่เป็นแม่ไม้แซ่จางนะครับผู้ที่สงสารเหวินเซียว และ ได้ผ่านยู่เฟินกับเหวินซานเนี่ยในการหาทนายความสามคนเพื่อที่จะฟ้องหย่านะครับว่าผู่หยีเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายจิตใจบูลลี่เหวินเซียวนะครับทำให้เขาทนไม่ได้นอกจากนั้นผู่หยียังมี โรคส่วนตัวนะครับ เก้าตลอดเก้าปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยหลับนอนด้วยกันเลยดังนั้น จึงตัดสินใจว่าจะหย่าแล้วก็ขอ ค่าเงินชดเชยและก็เสื้อผ้าทั้งหมดของตัวเองนะครับโดยขอเงินเป็นเงิน ห้าแสนหยวนในสมัยนั้น ห้าแสนหยวนก็ถือว่าเยอะนะครับ สำหรับการฟ้องนี้ ผู่จีรู้สึกกลัวอย่างมากนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำลายหน้าตาของผู้เป็นกษัตริย์ของราชวงศ์ชิงนะครับแล้วก็ทำให้ฮ่องเต้อย่างเขาเนี่ยต้องเสียหน้า และตอนนั้นผู่หยีกับ คนญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันอยู่หวังว่าที่จะให้ตัวเองกลับมาเป็นฮ่องเต้อีกครั้งหนึ่ง และตอนนั้นเนี่ย หนังสือพิมพ์ที่อยู่ในแถบเทียนจินกับปักกิ่งเนี่ยสองที่นั้นก็จะมี พูดถึงข่าวว่านางสนมจะหย่ากับฮ่องเต้เต็มไปหมดเลยนะครับก็พูดถึงว่าอันนี้เป็นปฏิวัตินางสนมและคนที่ support เหวินเซียวนั้นก็เยอะเหมือนกันนะครับยิ่งทำให้ผู่หยีรู้สึกตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้าง อึดอัดนะครับ โดยหลังจากนั้นนะครับผู้หญิงก็ไม่มีทางเลือกนะครับผู้หญิงก็เลยได้ จ้าง ทนายความสองคนเพื่อในการประสานงานกับเหวินเซียวและในวันที่ สิบสอง เดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้เจรจาก็ได้ตกลงกันในการเซ็นหนังสือหย่าโดยมี สาม ข้อ โดยข้อแรกก็คือหลังจากหย่ากันแล้วเนี่ยผู้หญิงต้องให้เงินเหวินเซียวเป็นจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน หยวน สองก็คืออนุญาตให้เหวินเซียวเนี่ยเอาเสื้อผ้าเครื่องใช้ของใช้ต่างๆทุกอย่างไปได้นะครับ แล้วก็สามนะครับก็คือหลังจากเหวินเซียวกลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วเนี่ยห้ามทำทุกอย่างที่ทำให้ ผู้หญิงนั้นเสียหายทางชื่อเสียง หลังจากที่หย่านะครับผู้เป็นพี่ชายของเหวินเซียวก็ได้ด่าเขาออกหนังสือพิมพ์นะครับอารมณ์แบบว่าเนี่ยทำไมถึงหย่ากับฮ่องเต้ถึงแม้ว่าถูกทรมานนะแต่ว่าฮ่องเต้เขาก็มีบุญคุณต่อตระกูลเราเพื่อที่จะให้ตระกูลเราตอบแทนบุญคุณต่างๆคุณก็ไม่ควรที่จะหย่ามันเป็นสิ่งที่ ทำได้ไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่าเหวินเซียวเขาก็ได้ตอบกลับนะครับว่า อารมณ์ประมาณว่าเราก็ไม่ได้เป็น พี่น้องกันที่สนิทกันขนาดนั้นเข้าวังเข้าปีก็ไม่เคยเจอพี่เราก็อยู่ๆก็มาด่าน้องเราก็ยังมาใส่ร้ายน้องสาวอีกทำให้มันไม่โอเคแล้วก็ตอนนี้ บนกฎหมายก็ได้เขียนอย่างชัดเจนว่าทุกคนเท่าเทียมกันทำไมถึงไม่สามารถหย่าได้อะไรอย่างนี้นะครับก็คือด่ากลับนั่นแหละทำให้ต่างคนต่างเนี่ยก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นการ ปฏิวัตินางสนมมีดนะครับผม และเหวินซานผู้เป็นน้องสาวเนี่ยก็เป็นคนเพียงคนเดียวนะครับที่เป็นคนที่ support เหวินเซียวในการหย่าครั้งนี้ด้วย และสองเดือนหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ทุกคนพูดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับข้อสรุปก็คือผู้หญิงเนี่ยต้องให้เงินจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน หญิงหยวนในสมัยนั้นนะครับเป็นเงินดูแล ของเหวินเซียวส่วนเหวินเซียวเนี่ยก็ไม่สามารถแต่งงานได้อีกแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันหลังจากที่เหวินเซียว หย่ากับผู้หญิงแล้วเนาะก็กล่าวว่าจะกลับไปอยู่กับแม่ของตัวเองนะครับแต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือแม่ของตัวเองได้เสียชีวิตนานแล้วแล้วก็บ้านที่เคยอยู่ก็ได้ถูกขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยมีการ เช่าอยู่กับน้องสาวตัวเองที่ชื่อว่าเหวินซันเนี่ยอยู่ในปักกิ่ง โดย เงินที่ได้จากผู้หญิงนั้นก็มีส่วนหนึ่งจ่ายค่าทนายความนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ถูกยู่เฟินหลอกไปเงินในมือก็เหลืออยู่ไม่เยอะ และในปี หนึ่งเก้าสามสอง นะครับหลังจากซัมเมอร์ผ่านไปนะครับเหวินเซียวก็ได้ เปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นฟู่ยู่ฟางนะครับซึ่งเป็นชื่อที่เขาเคยใช้ตอนเรียนหนังสือและก็ได้ไปเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับสอนวิชาภาษาแล้วก็สอนวิชาวาดรูป ซึ่งการเป็นครูเนี่ยก็ทำให้ชีวิตของเขารู้สึกดีขึ้นเพราะเขาเป็นคนชอบในการสอนคนอื่นนะครับแต่ว่าผ่านไปไม่นานนะครับ ฐานะที่เขาเคยเป็นนางสนมเนี่ยก็ถูกแพร่กระจายออกไปหลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยอยากเห็นนางสนมจังเลยอยากเห็นนางสนมของฮ่องเต้จังเลยก็มาที่โรงเรียนเพื่อรอดูเหวินเซี่ยวนะครับทำให้เขาก็ต้องลาออกจากโรงเรียนนั้น และบ้านที่เขาเช่าอยู่นั้นก็ไม่สามารถอยู่ต่อได้นะครับเขาก็เลยเอาเงินสุดท้ายของเขาที่เขามีเนี่ยไปซื้อบ้านหลังนึงไว้อยู่กับเหวินซันนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเหวินซันก็ได้แต่งงานใหม่นะครับก็ไปอยู่ที่อื่นใหม่ก็เลยเหลือเหวินเซี่ยวคนเดียวและเหวินเซี่ยวเนี่ยก็ได้ไปขอเรียนวิชาวาดภาพจากฟู่รูนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เป็นทายาทของ เชื้อพระองค์นะครับผมทำให้ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีคนบางคนนะครับที่มีฐานะหน่อยคิดว่านางสนมเนี่ยต้องมีของดีๆเยอะเลยก็เลยอยากจะหลอกแต่งงานเพื่อที่จะหลอกเอา เอาของต่างๆไปแต่ก็ถูกเหวินเซี่ยวปฏิเสธ อย่างแนบเนียนไปนะครับ ในปีหนึ่งเก้าสามเจ็ดนะครับ ก็เกิดเรื่อง เจ็ดเจ็ดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปักกิ่งก็ตกอยู่ภายใต้ญี่ปุ่นทำให้เหวินเซี่ยวนั้นชีวิตไม่เป็นสุขนะครับ ตำรวจต่างๆเนี่ยใช้อำนาจของคนญี่ปุ่นก็มาหาเหวินเซี่ยวเพื่อจะขอเงินต่างๆนานานะครับเพื่ออ้างว่าจะไปบำรุงเพื่อเป็น งบประมาณในการทำสงครามนะครับทำให้เหวินเซี่ยวเนี่ยก็กลายเป็นคนจนอย่างเต็มที่นะครับและเขาต้องขายบ้านที่เขาอยู่และไปหาที่อื่นในการเช่าอยู่นะครับโดยช่วงนั้นเนี่ยเหวินเซี่ยวก็ต้องไปใช้แรงงานเพื่อทำมาหากินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำกล่องกระดาษไป ทำกระเบื้องหลังติดหลังคาแต่ก็ทนแรงไม่ไหวนะครับเพราะว่าเหนื่อยเกินไปสุดท้ายแล้วเขาก็เลยเป็นคนที่ขายบุหรี่มวนนะครับอยู่ในซอยนะครับทำให้เขารู้ถึงความยากลำบากของชีวิตนะครับ ต่อมาในปีหนึ่งเก้าสี่ห้านะครับเหวินเซี่ยวก็ได้แต่งงานกับคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหลียวเจิ้นตงนะครับ ซึ่งทั้งคู่รู้จักเพราะว่าเหวินเซี่ยวเนี่ยทำงานในโรงหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งเนื่องจากว่าเหวินเซี่ยวเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานทำให้คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยรู้สึกถูกใจเหวินเซี่ยวก็เลยได้แนะนำเหวินเซี่ยวให้กับเหลียวเจิ้นตงเพื่อให้เป็น ภรรยาเหลียวเจิ้นตง หลังจากที่ทั้งคู่รู้จักกันนะครับประมาณครึ่งปีก็ได้แต่งงานกันในปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดหลังจากทั้งคู่แต่งงานกันทั้งคู่ก็รักกันดีนะครับทำให้เหวินเซียวก็ได้มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ต่อมาในปีหนึ่งเก้าสี่เก้า มกราคม เมืองปักกิ่งเนี่ยก็ได้อยู่ภายใต้การดูแลของคอมมิวนิสต์จีนณตอนนั้นนะครับและณตอนนั้นก็ต้องออกกฎว่าใครที่เคยทำงานให้ก๊กมินตั๋งเนี่ยก็ต้องมาเขียนนะครับประวัติ โดยเหวินเซี่ยวก็ได้บอกกับเหลียวเจิ้นตงนะครับว่าเออให้ไปพูดถึงว่าเออความเป็นมาของตัวเองเป็นยังไง และเขาก็ไปทำนะครับ โดยทางรัฐบาลนะครับ ก็ตัดสินใจว่าจะไม่เอาผิด แค่สวมหมวกว่าเป็นคนที่ต่อต้านในการปฏิวัติ ให้ประชากรต่างๆในการดูแลควบคุมนะครับ และในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เนื่องจากว่าเหลียวเจิ้นตงประพฤติตัวดีนะครับ ก็ได้ถูกยกโทษนะครับยกเว้นโทษในการไม่ต้องถูกกัดคุมละ และก็ได้ให้เขาไปทำงานในเขตซีเฉิง เป็นคนงานทำความสะอาดคนหนึ่ง และมีรายได้นะครับทำให้บ้านของเขาเนี่ยก็มีรายได้มากขึ้น และได้ย้ายไปอยู่ในบ้านเล็กๆที่อยู่ประมาณ สิบ ตารางเมตร ต่อมาในปี หนึ่งเก้าห้าสาม วันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ เหวินเซียวก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ อายุขัยเพียง สี่สิบสี่ ปี ทั้งชีวิตของเหวินเซียวนั้นก็ไม่เคยมีลูกเลยนะครับ และตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็มีแค่เหลียวเจิ้นตง และหลังจากนั้นนะครับ หน่วยงานของเหลียวเจิ้นตงก็ได้ทำโลงศพง่ายๆให้กับเหวินเซียว แล้วก็ได้ฝังอยู่ในสุสานที่อยู่ใกล้ๆกับประตูอันติ้งในเมืองปักกิ่งนั่นเอง และอันนี้ก็คือชีวิตของเหวินเซียวนางสนมผู้ที่ขอหย่ากับฮ่องเต้นั่นเองนะครับ อยากรู้อะไรอีกไหม คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ จะค่อยๆทำให้ทุกคนนะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ